กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคืออะไรคะพี่
ภารกิจหน่วยของเรานั่นเองค่ะ จะไปที่ไหนอย่างไรนะคะ เดี๋ยวรอรับชมรับฟังนะคะ
ค่ะ
หน่วยพนักงานเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย จัดชุดผสมเทียมโค สถานีผสมเทียม ออกให้บริการผสมเทียมโคให้ กับโคของนายคำพันธ์ด้วงภู โดยใช้น้ำเชื้อโค พ่อพันธุ์อเมริกันบราห์มันเทานะคะ ในพื้นที่ของบ้านนาทั่ว หมู่ที่ 11 ตำบลนาทั่ว อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ หน่วยพนักงานเคลื่อนที่ 141 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย จัดหน้าที่ชุดผสมเทียม ออกปฏิบัติงานผสมเทียมโคในพื้นที่จำนวน 1 ตัวนะคะ โดยผสมเทียม พันธุ์บราห์มันแดงนะคะ และให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลปรับปรุงพันธุ์โคให้กับราษฎรจำนวน 1 ราย คือนายชานรงค์ชูเอียด ณ บ้านเลขที่ 23 หมู่ที่ 13 ตำบลโคกเคียน อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ หน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ 15 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย จัดหน้าที่ชุดผสมเทียมลงพื้นที่ติดตามโคเกิดจำนวน 1 ตัว โคของนายอนันต์ ทัดจันทร์ ณ บ้านเลขที่ 42 หมู่ที่ 1 ตำบลตะดุกดู อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ค่ะ ช่วงนี้นะคะโควิดยังไม่หายนะคะ ควรรักษาสุขภาพแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะคะ
ค่ะ อยู่ตรงจุดไหนอย่างไรขอให้มีความสุขตลอดทั้งวันนะคะ เราทั้งคู่ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ